วันนี้จะไปทำหมันแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะคุณหมอ โอเคไหม
เราก็จะพาลูกชายไปทำหมันที่โมโมคลินิกกันนะคะ
ว่าจะวันนี้จะมาตรวจเลือด
ตรวจเลือด
แล้วก็ฝากไว้คืนนึง
ฝากงด
ใช่ค่ะ อ่ะออกมาแล้วโอ้ มีคนมา มีคนมา
พี่เขาเหรอ
ไหนคะยังไง
ที่เราตัดสินใจพาลูกชายมาทำหมันที่โมโมคลินิกเพราะว่าไปดูรีวิวมาเยอะแล้วค่อนข้างมั่นใจว่าคลินิกเนี้ยเขามีประสบการณ์ในการทำหมันแมวมาค่อนข้างเยอะก็เลยเลือกคลินิกนี้ค่ะ วันที่เราไปรับเนี่ยลูกชายก็จะมีอาการมึนๆเบลอๆอยู่นะ พอกลับมาถึงห้อง เราก็จับเขาใส่เต็นท์แบบนี้เอาไว้เพื่อป้องกันการปีนป่ายแล้วตกลงมาก่อนเนาะแล้วหลังจากนั้นประมาณอีก2ชั่วโมงก็จะให้เขาทานข้าวได้ พอเริ่มทานได้เนี่ยก็ซดน้ำก่อนเลยนะแบบคงจะอดมาทั้งคืนแล้วหิวน้ำมากอะคือก็มีถ้วยน้ำ2ถ้วยนะ แต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมจะต้องซดถ้วยเดียวกัน รวมๆแล้วแมวเราเขาก็จะโทรมหรือว่าจะแบบง่วงนอนจัดๆประมาณ1วันเนาะหลังจากวันนั้นเขาก็จะกลับมาร่าเริงกินข้าวเล่นได้ตามปกติแล้วค่ะ แต่ก็ต้องระวังเรื่องการเลียแผล
โอครับเป็นไงบ้างลูก ง่วงเหรอครับลูก ฮะ ง่วงเหรอครับ นอนนะนอนนอน
รวมๆแล้วแมวเราก็ฟื้นตัวค่อนข้างเร็ว แผลเล็กแล้วก็แห้งไวค่ะ ถ้าใครมีคำถามที่สงสัยอยากเตรียมตัวก่อนที่จะไปทำหมันแมว ก็คอมเมนต์มาถามกันได้นะ